ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจเมืองอุบลนะฮะที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับวันนี้ นะครับด้านหลังของกับผมนี้นะครับก็อาจจะดูแปลกตาหน่อยนะเพราะว่าน้องเขามีมีแนวจกนะฮะน้องเขามีสำหรับเป็นแบบตัวคีบนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ปวดหลังนะครับปวดคอปวดเอวปวดขานะครับก็เชิญครับบีบให้ฟรีนะครับผมก็บีบทันทีหายทันควันครับ คือว่า หายจากพวกนี้ นะครับอันนี้นะครับด้านหลังเรานี้จะเป็น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด อาสาแก้ว อันนี้จะไปสระแก้วนะครับอำเภอ วัฒนาสาครนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สองนะฮะเป็นคันที่สองนะครับสำหรับโรงไม้ นะครับก็มาดูครับหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้า ไปนะครับตัวนี้เป็น option ที่เราทำการติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือเป็นชุดตัว ตัวหนีบไม้นะครับเป็นแบบหนีบไม้อิสระแล้วก็หมุนได้รอบตัวนะครับอันนี้แล้วก็เดินระบบลายใหม่นะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับก็จะมี ตะแกรงนะฮะตะแกรงเนี่ยคือทั้งเซตเลยนะครับสำหรับการกระจกนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าทำไม้นะครับแล้วก็เรามีทำตะแกรงด้านบนนะครับก็คือเวลากลัวไม้นะครับที่หนีบนะครับหลุดร่วงลงมาโดนนะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายก็คือ จัดเต็มให้เลยนะครับทุกระบบนะครับแล้วก็เช่นเคย นะครับถาดวางรองเท้าอันนี้ก็มีให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นใบแท็กห้าสิบเซนนะครับเป็นใบแท็กห้าสิบเซนแล้วก็เราทำการนะฮะเสริม นี่นะครับ เสริมเฟรมให้ท่านนะฮะนี่ช่วงล่างก็เช่นเคยครับตรวจเช็คให้ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น roller นะครับ carrier นะครับแล้วก็ของเหลวของเหลวก็จะมีพวกน้ำมันนะฮะน้ำมันตัวเดิน แล้วก็ roller roller นะครับทุกลูกนี้เราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมนะครับถ้าเกิดมีแตกมีรั่วไม่ซึมนี่เราต้องทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่ นะครับส่วนน้ำมันตัวเดินก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนสีสันนะครับคันนี้ก็ทำให้ใหม่หมดนะครับทุกอโนเลยนะครับทั้งตัวรถอันนี้ก็คือว่าระบบเต็มร้อยนะครับอ่ะ <coughs> ว่าปานมาจะขึ้นล่ำไหม นะครับก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับอันนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นมาเลยนะครับนี่ ร้อยสามสิบห้า อี นะฮะ สี่สิบเอ็ด อาร์ อันนี้ โอ้มันย่นนะครับ กี่แอมป์เอ่ย ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ เลขเจ็ดหรือเลขสี่ไม่แน่ใจนะครับ นะครับแต่ก็วัตต์สูงนะครับเป็นแบตแห้งนะครับแล้วก็ตะแกรง นะครับตะแกรงนี่ก็ของติดรถมานะครับนี่ล้างให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอันนี้กระปุก หม้ออ่ากระปุกน้ำพักนะครับของหม้อน้ำครับที่ใส่กระบอกอัจจบีก็อยู่ตรงนี้เด้อนะครับบางท่านถามมานะครับว่าที่ใส่กระบอก จ บี ตรงไหนใส่ตรงนี้ครับ ใส่กระบอกเสียบแล้วก็ปลายก็จะขึ้นข้างบนนะครับ โอ้มันนี่เครื่องบินเครื่องบินหลายเถอะเนาะมันนี่ นะครับตัวนี้นะครับเป็น วาย วี ศูนย์หก นะครับตัวนี้จะยังไม่มีระบบกล้องมองหลังนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์เจ็ดถึงจะมีกล้องมองหลังนะครับแต่เราก็มีกระจกมองหลังให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีติดไฟเลนให้นะครับไฟเลนนี้เราต่อมาจากเป็นสวิตช์แยกนะครับต่อออกมาจากระบบเคน นะครับส่วนปั๊มไฮดรอลิก ครับปั๊มไฮดรอลิกนี้ก็เช่นเคยครับ เค เจ็ด วี นะครับนี่ อ่ะ นี่ครับอันนี้เป็นเก่านอกมาเลยนะครับอันนี้ไม่มีรอยแกะนะครับนี่เห็นไหมครับดูเลยครับน็อตทุกตัวนะครับสายทุกตัวนะครับยังเป็นของแท้อยู่นะครับก็คือเราก็ทำการแค่ตรวจเช็ค ระบบ pressure ให้นะครับเช็ครั่วซึมนะครับส่วนใหญ่นะครับศูนย์หกนะครับส่วนใหญ่มันจะชอบรั่วตรงนี้นะครับนี่ รั่วตรง O-ring ตรงนี้นะครับนี่ประจำเลยนะครับทุกๆคันนะครับ เนี่ยข้อเสียของเขาก็คือจะรั่วแค่ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่รั่วนะฮะยังไม่รั่วภายดูภายในก็แห้งกริบดี นะครับส่วนระบบของเหลวนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดิน น้ำมันสวิงนะครับน้ำมันโซล่าและก็น้ำมันไฮดรอลิกนะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนี้เราต้องทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ระบบไส้กรองระบบไส้กรองก็จะมีกรองอากาศกรองไฮดรอลิก นะครับกรองโซล่านะกรองโซล่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้เราเบิกเป็นของแท้มาให้เลยนะครับอันนี้นำเข้าเบิกมาจากบริษัท อริยะนะฮะ พูดง่ายเบิกศูนย์พี่น้องนะฮะตามศัพท์ภาษาบ้านเราก็คือเบิกศูนย์ นะครับส่วนระบบต่างๆนะครับเราก็ทำการ reset ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ครับเดินระบบให้มาตรฐาน นะครับนี่ สายทุกตัวนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับตัวนี้มีตัวปรับ control มาด้วยนะครับนี่ อ่าก็ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มี นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับมีให้นะครับแล้วเรามาดูนะครับนี่ ตัวคีบนะครับตัวนี้คืออ่ายังนำเสนอมากเลยนะครับตัวคีบตัวนี้นะครับก็คือมาทีแรก นะครับเขาจะเป็นแบบระบบสองทิศนะครับก็คือความหงายได้นี่เราก็ทำให้คุณลูกค้าเป็นแบบอิสระนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบขยุ่มแล้วก็หมุนได้นะครับอันนี้คือหมุนได้นะครับเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งตัวนะครับตัวนี้ถ้าทำลักษณะแบบนี้นะครับเราจะ ขายกันในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับนี่คือชุดนี้ นะครับชุดนี้ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับอันนี้เหลืออยู่หัวหนึ่งเด้อนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งจองได้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ก็คือเดินเป็นระบบให้แบบนี้นะครับท่านก็ไปจ้ำเอานะครับแต่อย่างนี้แข็งแรงทนทานแน่ดู นะครับ <coughs> นะครับแล้วก็หมายมันเป็นไอไอเนาะ แดดห่อนบ่นะครับตัวนี้นะครับระบบนะครับเราก็จะเดินให้นะทั้งหมดมันจะมาเข้าตัวที่นี่คือห้าลายนะครับหรือว่าสายห้าเส้นนะครับแต่ตัวนี้ จะเข้าแค่สองนะครับตัวนี้ไม่มีไม่มีระบบโฟนะครับตัวนี้เป็นระบบ มอเตอร์ยิงข้างนะครับไม่ใช่เป็นแบบบล็อกนิ้วนะครับแต่ตัวเดิมของลูกค้าเป็นห้าเส้นนะครับเราก็คือทำให้เป็นแบบระบบห้าเส้นนะครับเวลาหัวนี้เสียก็ไปใส่อีกคันแรกได้ คันแรกหัวคันแรกมาใส่หัวตัวนี้ได้นะครับก็คือสามารถสลับกันได้นะครับอันนี้คือคุณลูกค้าซื้อเราไปเป็นคันที่สองนะครับเราก็ ทำให้ท่านแบบว่าง่ายขึ้นนะครับในระบบต่างๆนะครับเรามาดูระบบภายในครับระบบภายใน ระบบภายในก็เช่นเคยนะฮะตอนนี้ก็คือจะมีพวกเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ ฟิล์มนะครับติดให้ใหม่นะครับแล้วล้างแอร์นะครับแล้วก็ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับอาทิเช่นพวกหน้าจอต่างๆ solenoid นะครับปลั๊ก นะครับแล้วก็รีเลย์ต่างๆนะครับที่อยู่ทางด้านหลังเบาะนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็พวกปลั๊กไฟต่างๆนับถอดแล้วก็ไล่ให้ท่านทุกตัวทุกปลั๊กนะครับเพราะว่า อนาคตหรือว่าที่น้องเขาผ่านมาเราไม่รู้ว่าปลั๊กของเขามีเกลือหรือเปล่านะครับมันจะเป็นคราบขาวขาวอันนี้เราก็ทำการตรวจเช็คให้ถอดให้นะครับแล้วก็ล้างฉีดน้ำยาไล่ความชื้นให้นะครับเราจะมาดูระบบภายในกันดีกว่า เพราะว่าแดดมันจะเริ่มร้อนครับตอนนี้ผมจะไม่ลองเยอะนะครับเพราะว่าไม่ถนัด นะเพราะว่าน้องเขาเป็นระบบตัวคีบนะครับ นี่ อย่างที่บอกไปครับระบบภายในนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์ เวลารถเสียหายว่ารถทำงานไม่ปกตินะครับแนะนำให้ท่านดูฟิวส์นะครับ นี่ฟิล์มก็ติดให้ใหม่นะครับระบบหน้าจอ อ่ะ นี่ สตาร์ทขึ้นมาครับตัวนี้อยู่ในโหมด low นะครับ โอ้แอร์แรงปึ๊บเลย อ่าเบาหน่อย อันนี้คันเร่งครับ อันนี้อยู่ในโหมด auto นะครับนี่ผมเร่งสุดนะ อันนี้อยู่ที่โหมด low นะฮะหรือว่า อาศูนย์หกนี้ครับจะมีแค่สองโหมดนะครับ มี low มี high แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ระบบเมนูนะครับเราเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยถ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พี เอ็ม นะครับก็จะเหลืออยู่สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ในเวลาเปลี่ยนถ่ายนะครับเขาจะมีบอกอย่างนี้นะครับถ้าท่านจะตรวจสอบก็กดตรงนี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เตากระต่ายครับ อย่าง auto นะครับ เปิด auto นะครับเปิด auto ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ น้ำมันโซล่าครับอันนี้ความร้อนของหม้อน้ำครับที่ ฉีกกระจกครับ ที่ปัดกระจกครับ ครับมีสองระบบนะครับ โอ้วันนี้ร้อนมากนะครับ แล้วก็อันนี้วิทยุนะครับเราก็ทำการติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับวิทยุ
ขอให้เห็นชอบนะครับ ตั้งคณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
อ่า เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมีสวิตช์ ไฟบนหัวเก๋งนะครับแล้วก็ไฟเลนนะครับนี่ไฟเลนก็จะวิบวับวิบวับเนี่ยครับด้านหลังนะครับ ไฟเลนนะครับวิบวับ แล้วก็กุญแจนะครับเราจะมีให้ท่านสามดอกนะครับนี่ มีให้ท่านสามดอกนะครับมีช่องแอร์นะครับตอนนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้า ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับบอกหุ้มให้ใหม่นะครับ นี่ ไฟหัวเก๋งครับติดนะ อ่า เมื่อกี้ติดอยู่นะอ่า นะครับเสร็จสับ มีที่แขวนให้นะครับ อ่าเสร็จสับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะลองให้นะครับลองระบบให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ขออนุญาตเบาคันเร่งลงมาครึ่งนึง นะครับเพราะว่าไม่ถนัดนะฮะในระบบการคีบนะฮะ เดี๋ยวจะบีบแต่เรียกน้องครับ มุตา วันนี้เราก็อยู่กันสองคนครับกับตากล้องนะฮะ บรรยากาศอันที่แสนร่มเย็นสบงสบายนะฮะอันนี้จะลองให้ดูพอ คร่าวๆนะเพราะว่าระบบนี้ผมไม่ถนัดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนโอ้ยกครับ อันนี้ผมเร่งแค่ ไม่ถึงครึ่งนะครับเนี่ย อาร์มครับ เมื่อกี้ครับ นี่ ไปวิ่งครับนี่ เขาก็จะทำงานกันอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปล่อยป๊าบ อันนี้ผมไม่ถนัดนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาจับเรียงนะครับหนีบ ครับท่านจะแบบไหนนะครับตรง นี่ครับ ครับตัวนี้ก็ <laughs> พอๆกันนะครับนี่กับระบบอ่า กับระบบไอตัวคีบเหล็กนะครับนี่ ก็จะมาเป็นแบบนี้ แต่คนที่เขาขับบ่อยๆนี่เขาจะนิ่มเลยนะครับแต่ผมจะออกมือหนักไปหน่อยนะครับ แค่เวลาไปดูลูกค้าร้อนเขาจะปุ๊บอย่างนี้ครับ เนี่ยเขาจะไปนิ่มๆแบบนี้ครับ เนี่ย แต่ผมไม่ได้เลยครับเนี่ยมือไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับนี่ อ่านะครับแต่จะให้ดู ว่าเวลามันทำงานเป็นแบบนี้ครับอ่าสุดครับแล้วก็หนีบ แล้วก็หมุน นะครับเวลาหนีบบนบนรถครับหนีบปุ๊บมันไม่ตรงครับก็หมุนเวลาวางก็หมุนอย่างนี้ครับเนี่ย อันนี้เป็นระบบเฟืองอ่าเฟืองใหญ่นะครับเวลาสวิงนี่ก็จะดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหน่อยนี่ เพราะเฟืองอ่าตรงไอ้ เฟืองไอ้ที่ อ่าเขาเรียกอะไรตรงเฟืองไอ้ตัวหมุนเนี่ยอันนี้มันเป็นของยี่ห้อโคมาสุนะครับตัวคีบเนี่ย นะครับใส่ อ่าร้อยยี่สิบรุ่นแปดมานะครับนี่เราก็ทำการแปลงสลักนะครับแต่ว่าสายเท่ากันครับ ก็จากสลักหกสิบ หกสิบครับทำเป็นหกสิบห้า นะครับแล้วก็เดินระบบสายให้นะครับ อ่านะครับเอาพอนี้เด้อแต่พอผมบอถนัดครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินไป ว่าจะ นี่เราจะ นี่ อ่ะนะครับ เพราะว่าไม่ถนัดนะฮะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้ามาลองตอนที่ว่ามาไหว้รถครับเพราะว่าเราวันนี้เรานัดคุณลูกค้าอยู่ เก้าโมงนะฮะอันนี้เรานัดกับทางคุณพี่สุเทพ นะครับทองคิงไว้นะฮะ เก้าโมงนะครับเดี๋ยวคุณพี่จะมาออกรถนะครับก็อย่างที่บอกไปครับระบบตัวคีบตัวนี้ <coughs> เราเดินให้ใหม่นะครับแล้วก็ตัวคีบตัวนี้เป็นของอ่ายี่ห้อโคมาสุครับนี่ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับตัวนี้จะเป็นเฟืองใหญ่นะครับ พอเป็นเฟืองใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีให้ตัวได้นะครับนี่ นี่ไม่ใช่ว่ามันหลวมด้วยนะครับเพราะว่าเฟืองนะครับเฟืองกับเพลานะครับมันก็ต้องมีช่วงห่างนะก็เหมือนกันกับระบบเคนครับเคนติดอ่าสิบล้อนะครับนี่ ครับอ้าออกมานี่ก็จะได้เยอะเลยนะครับสำหรับการคีบไม้นี่ ครับเรามองดูในรถเหมือนมันเล็กๆนะครับนี่ อุ้มๆนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะระบบ ตัวคีบแบบนี้นะครับคือตัวรถเดิมๆก็มาแบบนี้นะครับมาเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้าสั่งจองเราเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าอยากใส่ระบบตัวคีบจะใส่ระบบหัวเจาะนะครับอยากใส่ระบบตัวตัดนะครับท่านแจ้งเรามานะครับเรายินดีนะครับเดินระบบให้ท่านนะครับท่านต้องการแบบไหนอยากได้สเปคแบบไหนนะครับก็แจ้งเรามานะครับตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของเรานะครับก็จะขึ้นตามที่ ใต้คลิปนะฮะหรือว่าบรรทัดล่างนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับทั้งสองเบอร์นะครับ เบอร์น้องเอิร์ธแล้วก็เบอร์ของกระผมนะฮะก็เบอร์ไหนก็ได้ครับ นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเจ้า SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับก็จะพร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคุณลูกค้ามาแล้วเราจะมาถ่ายบรรยากาศตอนที่คุณลูกค้ามาลบรถกันอีกทีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกับผมพร้อมกับตากล้องแสนสวยของเรานะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ